การเปิดฉากสงครามของเหล่ามหาอำนาจในตะวันออกกลาง อิหร่าน และอิสราเอล ที่มีจุดเริ่มต้นสงครามมาจากการเปิดฉากโจมตีอิสราเอลของกลุ่มนักรบติดอาวุธฮามาสในปาเลสไตน์ได้แผ่ขยายวงกว้างจนเกือบจะกลายเป็นสงครามระดับภูมิภาค มีทั้งเลบานอน เยเมน ซีเรีย ก็มีบทบาทในสงครามครั้งนี้ ซึ่งในปัจจุบันการตอบโต้กลับของอิสราเอลที่มีต่อกลุ่มฮามาสก็ยังคงดำเนินการต่อไปในแผนการปฏิบัติการการกวาดล้างของอิสราเอล การโจมตีที่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดของอิสราเอล อิหร่านซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของกลุ่มฮามาสได้ส่งคำเตือนถึงอิสราเอลว่าหากยังไม่หยุดรุกรานปาเลสไตน์ อิหร่านจะทำการเปิดฉากโจมตีอิสราเอลเพื่อเป็นการตอบโต้ถึงผลกระทำเหล่านั้น เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบสี่ อิหร่านได้ทำการเปิดฉากโจมตีอิสราเอลด้วยโดรนและขีปนาวุธ ซึ่งมีเป้าหมายบริเวณที่ราบสูงโกลันและภูมิภาคอารัตที่ถูกอิสราเอลยึดไป โดยการโจมตีขีปนาวุธร่อนและขีปนาวุธพิสัยกลาง การโจมตีครั้งนี้มีชื่อรหัสปฏิบัติการว่า True Promise อิหร่านกล่าวว่าเป็นการตอบโต้กลับในเหตุการณ์ที่อิสราเอลทิ้งระเบิดสถานทูตอิหร่านในกรุงดามัสกัส ประเทศซีเรีย เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน ซึ่งทำให้นายพลอิหร่านเสียชีวิตสองนาย
Iran launched a large scale of coordinated attack on Israel. The regime in Iran fired a massive swarm over two hundred killer.
การโจมตีครั้งนี้ถือเป็นการเปิดฉากทับซ้อนของสงคราม Israel - Hamas และถือเป็นการโจมตีอิสราเอลโดยตรงครั้งแรกของอิหร่านนับตั้งแต่เริ่มมีความขัดแย้งทางตัวแทน หลายประเทศในตะวันออกกลางปิดน่านฟ้าไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่อิหร่านจะเปิดฉากโจมตีอิสราเอลแบบประชิดตัว การโจมตีของอิหร่านส่งโดรนประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลำ ขีปนาวุธร่อนมากกว่า สามสิบ ลูก และขีปนาวุธพิสัยกลางมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกไปยังอิสราเอล โดยหลังจากนั้นไม่นานอิสราเอลก็ได้เปิดปฏิบัติการโจมตีอิหร่านกลับ โดยไม่สนถึงข้อถกเถียงของสหประชาชาติเลย เหตุการณ์นี้ทำให้สงครามระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน ซึ่งถือว่าทั้งคู่เป็นชาติที่มีอำนาจไม่ด้อยไปกว่าชาติอื่นๆในตะวันออกกลาง เปิดฉากสู้กันอย่างเต็มรูปแบบทางอากาศ และยังคงไม่มีทีท่าว่าจะยุติลงในเร็วๆนี้ อิหร่านมีระบบการปกครองที่ซับซ้อนและไม่เหมือนใคร เป็นการผสมผสานระหว่างระบบเทวาธิปไตยของศาสนาอิสลามเข้ากับประชาธิปไตย มีเครือข่ายสถาบันที่เป็นผู้นำสูงสุดเป็นผู้ควบคุม ควบคู่ไปกับประธานาธิบดีและระบบรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชน อำนาจของอิหร่านมีการแผ่ขยายปกคลุมไปยังชาติอื่นๆ ที่มักรู้จักกันในชื่อกลุ่มกบฏ กลุ่มก่อการร้าย และนักรบติดอาวุธที่อิหร่านคอยสนับสนุนอยู่ ซึ่งเป็นชื่อที่ชาติอื่นๆ กำหนดให้มีสถานะเหล่านั้น เป็นหนึ่งในชาติที่สหรัฐยอมรับถึงประสิทธิภาพของอำนาจและศักยภาพอาวุธยุทโธปกรณ์ รวมไปถึงยังเป็นอีกหนึ่งชาติที่มีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในครอบครอง เรื่องเหล่านี้ไม่สามารถทำได้หากไม่มีกองทัพที่แข็งแกร่งคอยปกป้องประเทศชาติ คลิปนี้เราจะพาไปดูว่าแสนยานุภาพอิหร่านมีศักยภาพในการรบมากขนาดไหน ประเทศอิหร่านเป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีขนาดพื้นที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตารางกิโลเมตร ถูกจัดให้อยู่อันดับ สิบเจ็ด ของโลก เป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดอันดับ สอง ในตะวันออกกลาง มีแนวพื้นที่ชายฝั่ง สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร ถูกจัดให้อยู่อันดับ สี่สิบสอง ของโลก มีพื้นที่ชายแดนติดประเทศอื่น ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ตารางกิโลเมตรถูกจัดให้อยู่อันดับ ยี่สิบเจ็ด ของโลก และมีพื้นที่ทางทะเล แปดร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตร ถูกจัดให้อยู่อันดับ เจ็ดสิบสอง ของโลก อิหร่านมีประชากรทั้งหมด เก้าสิบเอ็ดล้านเก้าแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบสอง คน ถูกจัดให้อยู่อันดับ สิบเจ็ด ของโลก กองทัพอิหร่านมีชื่ออย่างเป็นทางการกองกำลังติดอาวุธสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในนามกองทัพสมัยใหม่ และเปลี่ยนผ่านรูปแบบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อให้มีความสอดคล้องกับกองทัพอื่นๆ ในหลายประเทศ กองกำลังติดอาวุธสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ประกอบด้วย สามเหล่าทัพ กองทัพสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่าน กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม และกองกำลังอานัตกฎหมาย บังคับบัญชาการภายใต้ผู้นำสูงสุด นายอาลี คอเมเนอี กองกำลังติดอาวุธของอิหร่านเป็นกองกำลังที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลางในแง่ของกำลังพลประจำการ ซึ่งกองทัพอิหร่านมีกำลังพล หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น นาย แบ่งออกเป็นกำลังพลปฏิบัติหน้าที่ หกแสนหนึ่งหมื่น นาย กำลังพลสำรอง สามแสนห้าหมื่น นาย และกองกำลังกึ่งทหาร สองแสนสองหมื่น นาย มีงบประมาณกลาโหม เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ล้านสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามแสนสี่หมื่น ล้านบาท กองทัพอิหร่านมีขนาดแสนยานุภาพถูกจัดให้อยู่อันดับ สิบสี่ ของโลก จากการจัดอันดับเว็บไซต์ Global Firepower เป็นรองเพียงแค่กองทัพอินโดนีเซียที่ถูกจัดให้อยู่อันดับ สิบสาม ของโลก และมีศักยภาพมากกว่ากองทัพอียิปต์ที่ถูกจัดให้อยู่อันดับ สิบห้า ของโลก มาดูในส่วนเหล่าทัพบกอิหร่าน มีทหารบกประจำการ สามแสนห้าหมื่น นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับ สิบสี่ ของโลก อาวุธยุทโธปกรณ์หลักประกอบไปด้วย รถถัง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก คัน พร้อมใช้งาน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับ สิบสอง ของโลก ยานยนต์หุ้มเกราะต่อสู้ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า คัน พร้อมใช้งาน สี่หมื่นหกพันสามสิบหก คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับ เก้า ของโลก ปืนใหญ่อัตราจร ห้าร้อยแปดสิบ คัน พร้อมใช้งาน สี่ร้อยหก คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับ สิบสาม ของโลก ปืนใหญ่ลากจูง สองพันห้าสิบ กระบอก พร้อมใช้งาน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า กระบอก ถูกจัดให้อยู่อันดับ เจ็ด ของโลก เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง เอ็ม แอล อาร์ เอส เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คัน พร้อมใช้งาน ห้าร้อยสี่สิบสาม คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับ ห้า ของโลก ประกอบด้วยรถถังหลักคารา เริ่มเปิดตัวรถถังรุ่นนี้เมื่อปี สองพันสิบหก ภายใต้การผลิตของบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของอิหร่าน โดยถูกมองว่าเป็นเพียงการพัฒนาต่อจาก ที เจ็ดสิบสอง เอส สมัยสหภาพโซเวียตเท่านั้น การเปิดตัวของคารามาพร้อมกับประสิทธิภาพการทำงานระบบควบคุมการยิงแบบออปติกไฟฟ้า เครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ และสามารถยิงเป้าหมายทั้งแบบอยู่กับที่และเคลื่อนที่ได้ในเวลากลางวันและกลางคืน มาพร้อมป้อมปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร รองรับการติดตั้งปืนกลสนับสนุน เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และ สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร ยานยนต์หุ้มเกราะต่อสู้มาคราน ไอ เอฟ วี ยานยนต์หุ้มเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกที่ถูกพัฒนาต่อจาก บี ที อาร์ ห้าสิบ เอ พี ซี ของโซเวียตให้ทันสมัยยิ่งขึ้นและมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ถูกเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบ ภายใต้กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม หรืออิหร่าน รองรับบุคลากร เก้าถึงสิบสอง นาย ไม่รวมพลประจำการ สาม นาย ติดตั้งปืนใหญ่หลัก ชิปโปนอฟ สอง เอ สี่สอง ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร และปืนกลสนับสนุน เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร กองทัพบกอิหร่านเป็นหนึ่งในกองทัพที่มีขีปนาวุธพิสัยใกล้จนถึงพิสัยกลางเป็นจำนวนมาก และเป็นอีกหนึ่งชาติที่มีศักยภาพในการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นมาเอง เป็นเพียงการยกตัวอย่างนิดหน่อยมาให้ดูเท่านั้น และนี่คือทั้งหมดในภาคส่วนกองทัพบกอิหร่าน มาดูในภาคส่วนกองทัพเรืออิหร่าน มีทหารเรือประจำการ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับ สามสิบ ของโลก มีเรือรบทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ สามสิบเจ็ด ของโลก แบ่งออกเป็นชั้นเรือดำน้ำ สิบเก้า ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ เจ็ด ของโลก ชั้นเรือฟริเกต เจ็ด ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ ยี่สิบห้า ของโลก ชั้นเรือคอร์เวต สาม ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ สามสิบสอง ของโลก ชั้นเรือตรวจการไกลฝั่ง โอ พี วี ยี่สิบเอ็ด ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ ห้าสิบสี่ ของโลก และชั้นเรือกวาดทุ่นระเบิด หนึ่ง ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ ห้าสิบสาม ของโลก ประกอบด้วยชั้นเรือดำน้ำฟาเต้ เป็นเรือดำน้ำคลาสใหม่ที่สร้างขึ้นเองโดยกองทัพเรืออิหร่าน โดยมีแผนการสร้างทั้งหมด สี่ ลำ เรือดำน้ำชั้นฟาเต้ถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญในอุตสาหกรรมต่อเรือของอิหร่าน และถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญจากเรือดำน้ำชั้นกราเดียรุ่นก่อน ซึ่งเรือดำน้ำชั้นกราเดียมีรางขับน้ำเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันเท่านั้น ในขณะที่เรือดำน้ำชั้นฟาเต้มีรางขับน้ำมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดอยู่ที่ประมาณ หกร้อย ตัน เรือมีการก่อสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันแปด และเริ่มเปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเก้า ชั้นเรือฟริเกตโมจิ เป็นเรือฟริเกตขนาดเบาที่ผลิตขึ้นเองโดยกองทัพเรืออิหร่าน มีรางขับน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย ตัน ด้วยขนาดของเรืออิหร่านจัดประเภทเรือเหล่านี้อย่างเป็นทางการว่าเป็นเรือพิฆาต แต่กองทัพเรือส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้ในระดับนานาชาติ ซึ่งมีแผนการสร้างทั้งหมด เจ็ด ลำ ได้รับความเสียหาย สอง ลำ มีประจำการอยู่ ห้า ลำ มาดูในภาคส่วนกองทัพอากาศอิหร่าน มีฐานอากาศประจำการ สี่หมื่นสองพัน นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับ สิบห้า ของโลก มีอากาศยานทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลำ พร้อมใช้งาน สามร้อยห้าสิบแปด ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ ยี่สิบสอง ของโลก แบ่งออกเป็นเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาท หนึ่งร้อยแปดสิบหก ลำ พร้อมใช้งาน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ สิบหก ของโลก เครื่องบินโจมตี ยี่สิบสาม ลำ พร้อมใช้งาน สิบห้า ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ สามสิบหก ของโลก เครื่องบินขนส่ง แปดสิบหก ลำ พร้อมใช้งาน ห้าสิบหก ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ เจ็ด ของโลก เครื่องบินฝึกหัด หนึ่งร้อยสอง ลำ พร้อมใช้งาน หกสิบหก ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ ยี่สิบเจ็ด ของโลก เครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศ สิบ ลำ พร้อมใช้งาน เจ็ด ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ สามสิบสอง ของโลก เครื่องบินเติมเชื้อเพลิง เจ็ด ลำ พร้อมใช้งาน ห้า ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ สิบเอ็ด ของโลก เฮลิคอปเตอร์ขนส่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ลำ พร้อมใช้งาน แปดสิบสี่ ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ สามสิบสอง ของโลก เฮลิคอปเตอร์โจมตี สิบสาม ลำ พร้อมใช้งาน แปด ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ สี่สิบสี่ ของโลก ประกอบด้วยเครื่องบินขับไล่ มิกโคยัน มิก สองเก้า เอ เป็นเครื่องบินรบหลากหลายบทบาทที่ออกแบบโดยสหภาพโซเวียตในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อต่อต้านเครื่องบินขับไล่ของสหรัฐอย่างเจ้า เอฟ สิบห้า และ เอฟ สิบหก แม้ว่าเดิมที มิก สองเก้า จะมุ่งเน้นไปในการต่อสู้กับเครื่องบินของศัตรูมากกว่า แต่เครื่องบินรบหลายลำก็ได้รับการจัดการให้เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่สามารถปฏิบัติการได้หลายอย่าง เช่น การขับไล่ต่อสู้ การโจมตีภาคพื้นดิน การลาดตระเวน มาพร้อมสองเครื่องยนต์ที่ให้แรงขับ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ ปอนด์ต่อหนึ่งเครื่องยนต์ ทำความเร็วสูงสุดมากกว่า สองจุดสาม มัค หรือมากกว่า สองพันแปดร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้อิหร่านจะเป็นศัตรูกับสหรัฐ แต่กองทัพอิหร่านก็มีเครื่องบินรบสหรัฐประจำการอยู่หลายลำ อย่าง เอฟ สิบสี่ Tomcat เครื่องบินขับไล่ยุคที่สี่ เครื่องบินโจมตีเบา เอฟ ห้า อี เครื่องบินขนส่ง ซี หนึ่งสามศูนย์ อี สัญชาติสหรัฐ เครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศ Boeing เจ็ดศูนย์เจ็ด สัญชาติสหรัฐ และนี่คือทั้งหมดของกองทัพอิหร่านอันดับ สิบสี่ ของโลก สงครามในตะวันออกกลางทุกวันนับทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น และเริ่มแผ่ขยายวงกว้างมากขึ้น ซึ่งทั้งอิหร่านและอิสราเอลดำเนินการภายใต้ปฏิบัติการที่มีชื่อว่าสงครามแห่งการล้างแค้น สถานการณ์สงครามโลกและแสนยานุภาพกองทัพจะเป็นไปอย่างไร เพื่อไม่พลาดข้อมูล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ